สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะครับเราเข้าดำเนินงาน รื้อถอนตรวจเช็คนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาที่ลูกค้าเจอคือ 1. ห้องน้ำมีกลิ่นนะ 2. น้ำหยดซึมสะสมลงไปที่ชั้นล่างหน้างานเป็นคอนโดแห่งหนึ่งนะแถวแถวห้าแยกลาดพร้าวนะครับก็ชักโครกลูกค้าเลือกใช้ของโคเลอร์2ชิ้น คำว่า2ชิ้นคืออะไรแท้งกับหม้อน้ำจะมีรอยต่อระหว่างกันเขาเรียกว่าชักโครก2ชิ้นนะแล้วก็เป็นแบบประหยัดน้ำ3ลิตรกับ6ลิตรระบบ flush เป็น wash down นะก็คือระบบน้ำดัน ก็จากการที่กดฟังเสียงก็สิ่งที่มันฟ้องเราคือเสียงมันจะผิดปกติแสดงว่าติดตั้งไว้ไม่ดี เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะทำการรื้อโถชักโครกออกมาแล้วผมจะพามาดูนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็น น้ำหยดซึมสะสมลงไปชั้นล่างมันเกิดจากอะไรนะแล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงเพื่อให้จบถาวรเดี๋ยวรอดูกันนะครับ โอเคแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราแนะนำลูกค้าเพิ่มเติมคือยาแนวพื้นห้องน้ำเนี่ย บางจุดมันเริ่มหลุดล่อนนะก็แนะนำให้ลูกค้าหาช่างกระเบื้องเข้ามาทำการขูดแล้วก็ยาแนวใหม่ซึ่งนอกเหนือจากชักโครกระยะไม่ได้มาตรฐานผ่าสกัดแล้ว สภาพยาแนวพื้นห้องน้ำถ้าหลุดล่อนก็มีความเป็นไปได้ที่น้ำนะครับมันก็จะซึมผ่าน ร่องยาแนวที่มันล่อนเนี่ยแล้วมันก็จะไปรวมตัวกัน อยู่ใต้พื้นสะสมสะสมพอมันอิ่มตัวมันก็จะหยดลงชั้นล่างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุน้ำรั่วซึมลงชั้นล่างนอกเหนือจากการผ่าสกัดท่อนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารื้อออกมาแล้วเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ครับหลังจากที่เรารื้อชักโครกออกมานะก็ไม่ต้องสืบเลย <laughs> ชัดเจนมากๆว่าสาเหตุที่ในห้องน้ำมีกลิ่นแล้วก็น้ำหยดซึมลงชั้นล่างเนี่ยเกิดจากการติดตั้งชักโครกที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วก็หน้างานไม่ได้มาตรฐานแล้วไม่มีการแก้ไขให้ได้มาตรฐานนะก็คือมาตรฐานอย่างเดียวโอเคก็จะสังเกตฮะก็เหมือนที่เราเจอทุกๆเคสก็คือนี่เห็นไหม ระยะท่อน้ำทิ้งเนี่ยน้อยกว่า
ไม่ถึงผม
30.5 ใช่
ดูในคอลัมน์คุณแล้วล่ะ
มันน้อยกว่า 30.5 เสร็จปุ๊บ
เห็นบอก 3.5
เขาใช้วิธีผ่าสไลด์ไว้ลักษณะแบบนี้นะพอผ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยติดตั้งไม่ดีไม่มีการใส่ตัวประเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมจึงเป็นสาเหตุทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นและที่สำคัญคราบดำๆนั่นคือคราบน้ำคราบปฏิกูลที่มันรั่วซึมขณะกดใช้งานนะแล้วก็ที่สำคัญไปยิ่งกว่ากลิ่นคือน้ำนะครับมันจะหยดซึมสะสมลงชั้นล่างหยดจากตรงไหนหยดจากนี่รอยผ่ารอยสกัดตรงนี้นะฮะ ตรงพื้นปูนมันก็จะสะสมสะสมแล้วมันก็จะหยดลงไปชั้นล่าง
คือแต่ที่น้ำอย่าลงท่ออย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
น้ำไปขังที่พื้น
มันจะซึมผ่านรอยผ่าแล้วมันก็จะสะสมลงไปชั้นล่างนะฮะ
ถ้ามันไม่ผ่าน ไม่ลงท่ออย่างเดียวมันจะไม่ลงพื้นเลยก็จะไม่มีปัญหา
ถูกต้องครับและคราวนี้สิ่งที่ผมจะแก้ไขปัญหานี้ให้จบถาวรสิ่งที่ผมจะทำคือผมจะทำในวิธีที่ผมถนัดผมเชี่ยวชาญและผมชำนาญที่สุดคืออะไรคือการผ่าสกัดพื้นเพิ่มเพื่อที่จะใส่ตัวท่อเยื้องพิเศษ ให้มันได้ระยะ มาตรฐานการติดตั้งก็ตามแต่ระยะที่มันขาดหายไป2เซน5เซน7เซน10เซน12เซน20เซนก็แล้วแต่แต่เคสนี้เนี่ยเท่าที่ดูน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 เซนถึงไม่เกิน 5 เซนเดี๋ยวเราจะใส่ท่อเยื้องพิเศษทำกันซึมรอยผ่ารอยสกัดเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าหลังจากที่เราเคลียร์หน้างานตรงนี้เรียบร้อยละแล้วก็เราใช้ท่อเยื้องผ่าสกัดฝังไปแล้วหน้างานมาตรฐานเป็นแบบไหนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งครับ สวยงาม หลังจากที่เรารื้อชักโครกมาแล้วก็เปิดแผลเห็นระยะท่อที่แท้จริงหน้างานแล้วนะระยะหน้างานเดิมเนี่ยมันอยู่ที่25เซนนะ25เซน26 25เซนครึ่งนะฮะก็ระยะเนี่ยจะหายไปประมาณ 5-6 เซนพอหายไปทาง6เซนเสร็จเนี่ยเขาเลยใช้วิธีผ่าสไลด์ลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะนี่แหละคือรอยผ่ารอยสไลด์ตรงนี้ที่เป็นสาเหตุทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นแล้วก็น้ำรั่วซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดลงไปชั้นล่างคราวนี้สิ่งที่เราจะแก้ไขเราจะใส่ท่อเยื้องพิเศษตัวนี้เข้าไป ลักษณะแบบนี้นะฮะก็ใส่ไประยะมันก็จะเยื้องมาที่30เซนแต่นี้ถ้าเราแต่งองศาดีๆมันก็จะอยู่ที่30เซนครึ่งนะแล้วก็เนี้ยเราจะต้องผ่าสกัดพื้นเพื่อที่จะฝังท่อตัวนี้ลงไปแล้วก็รอยผ่ารอยสกัดเราจะแต่งตัว water plug แต่งตัวกันซึมกันน้ำรั่วน้ำซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดอีกชั้นหนึ่งนะก็จะได้หน้างานที่มาตรฐานแล้วก็น้ำทุกหยดที่เกิดจากการใช้งานเนี่ยแทนที่มันจะไหลผ่านพื้นปูนมันก็จะไหลผ่านท่อตัวนี้แล้วก็ฉลับลงไปท่อเมน4นิ้วก็จบปัญหาน้ำรั่วซึมสะสมลงชั้นล่างแล้วก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นได้แบบถาวรระยะยาวก็เดี๋ยวจะพามาดูหลังจากที่เรา ผ่าสกัดพื้นฝังไปเรียบร้อยแล้วหน้างานมาตรฐานสำหรับการติดตั้งเป็นแบบไหนเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคหลังจากที่เราผ่าสกัดนะครับเพื่อที่จะฝังท่อเยื้องเข้าไปลักษณะแบบนี้แล้วนะฮะนี่คือ สีดำๆเนี่ยเราจะต้องแต่งตัวกันซึมนะกันซึมที่เราเลือกใช้เราเลือกใช้เป็นแบบกันซึมแบบแห้งเร็วหรือว่า water plug นะซึ่งมีความสำคัญมากขั้นตอนการทำกันซึม ต่อให้น้ำทุกหยดที่เกิดจากการใช้งานชักโครกเนี่ยมันจะไหลผ่านท่อเยื้องไปทั้งหมดแต่อนาคตมันก็มีความเป็นไปได้ที่น้ำจากภายนอกมันจะซึมผ่านขอบโถชักโครกกรณีที่ยาแนวหลุดล่อนถ้าเราไม่มีการแต่งกันซึมแต่งแต่ปูนความเสี่ยงน้ำมันจะไหลซึมผ่านจากภายนอกไหลผ่านไปก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็ทำกันซึมแบบนี้นะเป็น water plug แบบแห้งเร็วพอเราทำกันซึมเสร็จขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ท่อตัวนี้เข้าไป นี่ขั้นตอนนี้ก็ต้องตอกฮะตอกท่อให้มันเสมอพื้นกระเบื้องแล้วก็สิ่งสำคัญคือปลายท่อเยื้องอันนี้มันจะต้องถูกเสียบเข้าไปเคลียร์ในของท่อ PVC 4 นิ้วนะไม่ใช่ว่าชนกันอยู่แบบนี้ถ้าชนแบบนี้ไม่มีความหมายไม่มีประโยชน์ในการใส่เพราะฉะนั้นจะต้องเสียบเคลียร์ในแบบนี้ เท่านั้นนะฮะนี่คือ วิธีการนะแล้วก็พอได้ลักษณะนี้เสร็จเราก็จะทำการปิดปูนปิดช่องว่างช่องว่างรอยผ่านเนี่ยเรานอกเหนือจากการซึมเราจะใช้เป็นตัวปูนยาแนวสีขาวในการปิดช่องว่างให้เหลือแต่ยางดำๆนะแล้วก็เอาตัวแก๊สเกตหรือว่าตัวบะเกนเนี่ยมาใส่ใส่เสร็จก็วางชักโครก <coughs> วางให้ตรง center แล้วก็เก็บขอบยาแนวก็ไปอันเสร็จสำหรับงานแก้ไขปัญหาระยะท่อน้ำทิ้งไม่ได้มาตรฐานห้องน้ำมีกลิ่นน้ำรั่วซึมลงชั้นล่างด้วยวิธีการผ่าสกัดใส่ท่อเยื้องนะครับเดี๋ยวจะแต่งปูนเคลียร์ความสะอาดแล้วก็ยกชักโครกวางเดี๋ยวมาดูขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราประกอบติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยการฝัด ที่เต็มประสิทธิภาพมันทำงานแบบไหนมีรั่วซึมขอบโถหรือไม่เดี๋ยวรอดูกันขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราผ่าสกัดฝังท่อทำกันซึมแล้วก็ปิดปูนปิดอะไรเรียบร้อยก็จะได้หน้างานที่เป็นลักษณะประมาณนี้นะก็จะสังเกตนะครับว่าท่อเนี่ยมันจะเยื้องมาข้างหน้าประมาณ 4-5 เซนมันก็จะได้ระยะมาตรฐานการติดตั้งที่ 30.5 เซนนะครับ เราก็มาเช็คระยะเห็นไหมฮะจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าระยะท่อเนี่ยจะอยู่ที่ 30 เซนพอดีเป๊ะเลยนะเป็นระยะมาตรฐานสำหรับการติดตั้งจะต้องมากกว่า 30 เซน 30 เซนครึ่งลักษณะแบบนี้เท่านั้นแล้วก็ข้อดีของท่อเยื้องน้ำทุกหยดที่เกิดจากการใช้งานจะไหลผ่านท่อเยื้องแล้วก็ฉลับลงไปที่เมน 4 นิ้วข้างล่างนะจะไม่มีการไหลซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดนะลูกค้าก็จบปัญหาน้ำรั่วซึมสะสมลงชั้นล่างได้แบบถาวรระยะยาวนะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นการใส่ตัวแก๊สเจ็ตหรือว่าตัวประเก็นกันกลิ่นอุปกรณ์ตัวนี้มีความสำคัญสำหรับติดตั้งชักโครกที่เป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าเดือยเซรามิกลงพื้นนะครับจะเกิดหน่อยเพราะมันวางมันรั่วขอบโถ ก็เป็นตัวเชื่อมระหว่าง เดือยแบบนี้กับตัวท่อที่พื้นนะฮะก็จะจบปัญหา ห้องน้ำมีกลิ่นน้ำรั่วซึมขอบโถได้แบบถาวรระยะยาวนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำการวางตัวประเก็นลงไป วางตัวประเก็นแล้วก็เอาชักโครกไปวางสิ่งสำคัญคือวางให้ตรงเดือยเซรามิกตรง center แบบนี้เท่านั้นย้ำว่าต้องตรง center 4 นิ้วเท่านั้นนะครับ ครับหลังจากที่เราทำการประกอบติดตั้งวางชักโครกตรง center ท่อ 4 นิ้วเรียบร้อยนะก็จะสังเกตว่าตำแหน่งมันก็จะเคลื่อนจากเดิมหน่อยนึงเพราะว่าเราวางตรง center ตอนแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงบ้างนะในนี้เราใช้เทคนิคใช้ประสบการณ์เราในการวาง ยกเอียงเล็งตรง center เรียบร้อยคราวนี้มาดูระบบ flush นะฮะเป็น
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ชักโครก เป็นแบบ wash down ใช้น้ำ3 ลิตรกับ6 ลิตรมาดูการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพนะการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพจะต้องแบบนี้เท่านั้นกดแล้วปล่อย จังหวะสุดท้ายนะครับโครก นี่คือการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพจะต้องแบบนี้เท่านั้นแล้วก็ตรวจเช็คกดไป3 ครั้ง 4 ครั้งตรวจเช็คว่ามีน้ำรั่วซึมขอบโถไหมนะถ้ามันวางไม่ตรง
แล้วก็ใส่ท่อเยอะเข้ามาแล้ว
สิ่งที่จะฟ้องคือมันจะ
มันจะกลายเป็นผนังออกมาให้ไง ไม่ห่างเท่าเดิม
รั่วออกมาให้เราเห็นนะครับก็ประมาณนี้ก็เรียบร้อยสำหรับแก้ไขน้ำรั่วซึมลงชั้นล่างแล้วก็ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะครับโอเคสวยงามครับ